Give and Take พลังแห่งการให้และรับ Adam Grant เขียน EP 1 1. สิ่งตอบแทน ประโยชน์และอันตรายของการให้มากกว่าที่ได้รับ การทูตคือศิลปะแห่งการให้และรับ จงรับมา10แต่ให้แค่1มาร์ค ทเวน นักประพันธ์และนักเขียนเรื่องตลก ยามบ่ายวันเสาร์ที่มีแดดจ้าในแถบซิลิคอนวัลเลย์ คุณพ่อผู้แสนภาคภูมิใจสองคนยืนอยู่ริมสนามเพื่อดูลูกสาวตัวน้อยที่กำลังเล่นฟุตบอลด้วยกัน ไม่นานพวกเขาก็เริ่มหันมาคุยกันเรื่องงาน ชายที่ตัวสูงกว่าชื่อแดนนี่ เชดเดอร์ เขาเป็นผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจมาหลายอย่าง ทั้งยังเคยทำงานที่บริษัทเนสเคป โมโตโรล่า และอเมซอนมาก่อน เชดเดอร์มีผมสีเข้ม เป็นคนเอาจริงเอาจัง และสามารถคุยเรื่องธุรกิจได้ทั้งวัน เขาก่อตั้งบริษัทแห่งแรกตอนอายุ 30 ปลายๆ แถมยังตั้งฉายาให้ตัวเองว่า ตาแก่แห่งโลกอินเทอร์เน็ต เขารักการก่อตั้งบริษัท และตอนนั้นก็กำลังปลุกปั้นบริษัทแห่งใหม่แห่งที่ 4 พอดี เชดเดอร์รู้สึกถูกชะตากับคุณพ่ออีกคนที่ยืนอยู่ข้างๆพอดี ชายคนนั้นชื่อเดวิด ฮอนิก เขาสูง 163 เซนติเมตร มีผมสีเข้ม สวมแว่นตา และไว้เคราแพะ ฮอนิกสนใจหลายสิ่งหลายอย่าง เขาสะสมหนังสือชุด Alice in Wonderland ตอนเรียนมหาวิทยาลัย เขาเลือกเรียนสาขาการทำเพลงด้วยคอมพิวเตอร์ จากนั้นก็เรียนต่อปริญญาโท สาขาอาชญาวิทยา และกฎหมาย หลังจากทำงานหามรุ่งหามค่ำที่สำนักงานกฎหมาย เขาก็ตกลงเข้าทำงานที่บริษัทร่วมลงทุนแห่งหนึ่ง และอยู่ที่นั่นมา 10 ปี โดยมีหน้าที่ฟังผู้ประกอบการนำเสนอแผนงาน แล้วตัดสินใจว่าจะให้เงินทุนพวกเขาหรือไม่ ระหว่างช่วงพักการแข่งขัน เชดเดอร์หันไปถามฮอนิกว่า ผมวางแผนจะทำอะไรบางอย่าง คุณอยากฟังผมนำเสนอไหมครับ ฮอนิกมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับบริษัทที่ให้บริการผ่านอินเทอร์เน็ต เขาจึงเป็นแหล่งเงินทุนที่เหมาะเจาะในสายตาของเชดเดอร์ และฮอนิกเองก็สนใจบริษัทของเชดเดอร์เช่นกัน คนส่วนใหญ่ที่นำแนวคิดมาเสนอ มักเป็นผู้ประกอบการมือใหม่ที่ไม่เคยประสบความสำเร็จมาก่อน แต่ในทางกลับกัน เชดเดอร์เป็นผู้ประกอบการมือฉมัง และประสบความสำเร็จมาแล้วถึง2 ครั้ง ในปี 1999 บริษัทตั้งใหม่แห่งแรกของเขาอย่าง Accept.com ถูก Amazon ซื้อไปในราคา 175 ล้านดอลลาร์ และในปี 2007 บริษัทแห่งที่ 2 อย่าง Good Technology ก็ถูก Motorola ซื้อในราคา 500 ดอลลาร์ เมื่อดูจากประวัติของเชดเดอร์แล้ว ฮอร์นิกก็อยากรู้จนตัวสั่นว่าเขาคิดจะทำอะไรต่อไป ไม่กี่วันหลังจากแข่งฟุตบอลครั้งนั้น เชดเดอร์ขับรถไปยังสำนักงานของฮอร์นิกเพื่อนำเสนอแนวคิดใหม่ล่าสุดของเขา ชาวอเมริกันเกือบ1 ใน 4 มีปัญหาเกี่ยวกับการซื้อของทางอินเทอร์เน็ต และไม่มีบัญชีธนาคารหรือบัตรเครดิต เชดเดอร์จึงคิดทางออกสุดสร้างสรรค์ขึ้นมา ฮอร์นิกเป็นนักลงทุนรายแรกๆที่ได้ฟังการนำเสนอ และตกหลุมรักมันทันที ภายใน1สัปดาห์ฮอร์นิกก็พาเชดเดอร์ไปพบหุ้นส่วนคนอื่นๆและแสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากร่วมลงทุนในบริษัทตั้งใหม่ของเชดเดอร์ ถึงแม้ฮอร์นิกจะตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว แต่เชดเดอร์ก็ยังมีตัวเลือกอื่นอีกมากมาย เพราะเมื่อดูจากชื่อเสียงและแนวคิดอันยอดเยี่ยมของเขาแล้ว ฮอร์นิกรู้ดีว่านักลงทุนจำนวนมากคงแย่งกันคว้าโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับเขา ปกติแล้วไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวที่อยากให้เงินลงทุนแก่ผู้ประกอบการหรอกครับ ฮอร์นิกอธิบาย คุณต้องแข่งขันกับบริษัทร่วมลงทุนระดับประเทศอีกหลายแห่ง และพยายามโน้มน้าวให้ผู้ประกอบการรายนั้นรับเงินของคุณ แทนที่จะเป็นเงินของคนอื่น วิธีที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้ฮอร์นิกคว้าโอกาสครั้งนี้ได้ คือการกำหนดเส้นตายให้เชดเดอร์ ถ้าเขายื่นข้อเสนอที่น่าดึงดูดใจ โดยให้เวลาตัดสินใจไม่นาน เชดเดอร์ก็อาจยอมเซ็นสัญญาก่อนที่จะมีโอกาส ได้นำเสนอแนวคิดให้นักลงทุนรายอื่นฟัง นี่คือสิ่งที่นักลงทุนจำนวนมากทำเพื่อให้ตัวเองเป็นฝ่ายได้เปรียบ แต่ฮอร์นิกไม่ได้ทำแบบนั้น อันที่จริงเขาถึงกับแนะให้เชดเดอร์นำข้อเสนอของเขาไปเปรียบเทียบกับข้อเสนอของนักลงทุนรายอื่นด้วยซ้ำ เขาเชื่อว่าผู้ประกอบการจำเป็นต้องใช้เวลาในการประเมินข้อเสนอที่ได้รับ เขาจึงไม่ยอมกำหนดเส้นตาย ใช้เวลาตัดสินใจได้นานเท่าที่คุณต้องการเลยครับ เขาบอก ถึงแม้ฮอร์นิกอยากให้เชดเดอร์ตกลงเซ็นสัญญากับเขา แต่เขาก็ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์สูงสุดของเชดเดอร์มากกว่าตัวเอง และเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้พิจารณาตัวเลือกอื่นๆด้วย และเชดเดอร์ก็ทำแบบนั้นจริงๆ เขาใช้เวลา 2-3 สัปดาห์ถัดมา ไปกับการนำเสนอแนวคิดให้นักลงทุนรายอื่นฟัง ในขณะเดียวกันฮอนิกก็พยายามเพิ่มโอกาสของตัวเองด้วยการส่งรายชื่อบุคคลอ้างอิง 40 คน ที่สามารถรับรองความสามารถของเขาในฐานะนักลงทุนได้ ฮอนิกรู้ว่าคุณสมบัติที่ผู้ประกอบการมองหาในตัวนักลงทุน ก็เหมือนกับคุณสมบัติที่เราทุกคนมองหาในตัวที่ปรึกษาทางการเงิน นั่นคือความสามารถและความน่าเชื่อถือ เมื่อผู้ประกอบการเซ็นสัญญากับนักลงทุน นักลงทุนรายนั้นก็จะกลายเป็นคณะกรรมการบริษัทที่ทำหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำ รายชื่อบุคคลอ้างอิงของฮอนิกสะท้อนถึงเลือดเนื้อ หยาดเหงื่อ และหยาดน้ำตาที่เขาอุทิศให้แก่ผู้ประกอบการ ในแวดวงการลงทุนมาตลอดระยะเวลา10 กว่าปี เขารู้ว่าคนเหล่านั้นจะช่วยรับรองว่าเขามีทักษะและคุณสมบัติครบถ้วน ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาโทรศัพท์ของฮอนิกก็ดังขึ้น เชดเดอร์โทรมาบอกว่าเขาตัดสินใจได้แล้ว ขอโทษด้วยครับ เชดเดอร์บอก แต่ผมจะเซ็นสัญญากับนักลงทุนอีกราย เงื่อนไขทางการเงินของฮอนิกกับนักลงทุนรายนั้นเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้ว ถ้าอย่างนั้นรายชื่อบุคคลอ้างอิง 40 คนของเขาก็น่าจะทำให้เขาเป็นฝ่ายได้เปรียบสิ เพราะหลังจากได้พูดคุยกับคนเหล่านั้นแล้ว เชดเดอร์ก็น่าจะมั่นใจได้ว่าฮอนิกเป็นนักลงทุนที่ยอดเยี่ยมขนาดไหน แต่ความใจกว้างนี้เองทำให้ฮอนิกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เชดเดอร์กังวลว่าฮอนิกจะเอาแต่เอออไปกับเขาทุกเรื่องแทนที่จะคอยท้วงติง และยังกลัวอีกฝ่ายจะไม่แข็งแกร่งพอที่จะช่วยให้กิจการของเขาประสบความสำเร็จ ส่วนนักลงทุนอีกรายนั้นเป็นที่ปรึกษาจอมหลักแหลมที่ขึ้นชื่อเรื่องการตั้งคำถามและกดดันผู้ประกอบการ เชดเดอร์เดินออกจากสำนักงานของฮอนิกด้วยความคิดที่ว่า ฉันควรเลือกคนที่กล้าท้าทายฉันมากกว่านี้มาเป็นคณะกรรมการ ฮอนิกสุภาพอ่อนโยนเกินไป ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงตอนอยู่ในห้องประชุมคณะกรรมการ ตอนที่เชดเดอร์โทรศัพท์หาฮอนิก เขาอธิบายว่า ใจผมบอกให้เลือกคุณ แต่สมองบอกให้เลือกเขา ผมเลยตัดสินใจเชื่อสมองแทนที่จะเป็นหัวใจ ฮอนิกผิดหวังอย่างแรง และเริ่มถามตัวเองว่า นี่ฉันซื่อบื้อหรือเปล่า ถ้าฉันกดดันเขาหนักขึ้นอีกนิด บางทีเขาอาจยอมเซ็นสัญญาก็ได้ ฉันใช้เวลาสั่งสมชื่อเสียงมาเป็น10 ปี เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน เดวิด ฮอนิก ได้รับบทเรียนอย่างหนึ่งจากประสบการณ์ครั้งนี้ นั่นคือ คนทำดี ใช่ว่าจะได้ดี คำถามคือมันเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่า คนส่วนใหญ่เชื่อว่าทุกคนที่ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายมีปัจจัย 3 อย่างที่เหมือนกัน ได้แก่แรงจูงใจ ความสามารถ และโอกาส ถ้าอยากประสบความสำเร็จ เราต้องขยันขันแข็ง บ่มเพาะความสามารถ และอาศัยโชคช่วยเล็กน้อย ทว่าเรื่องราวของแดนนี่ เชดเดอร์ และเดวิด ฮอนิก กลับเน้นย้ำถึงปัจจัยอย่างที่ 4 ซึ่งมีความสำคัญ แต่มักถูกมองข้าม นั่นคือวิธีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ในการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานแต่ละครั้ง เราต้องตัดสินใจว่าจะตักตวงผลประโยชน์ให้ตัวเองมากที่สุดเท่าที่ทำได้ หรือจะหยิบยื่นผลประโยชน์นั้นให้อีกฝ่าย โดยไม่สนใจว่าตัวเองจะได้รับสิ่งตอบแทนหรือไม่ ในฐานะนักจิตวิทยาองค์กร และอาจารย์จากโรงเรียนธุรกิจวาตัน ผมได้อุทิศเวลาทำงานกว่า 10 ปี ไปกับการศึกษาการตัดสินใจเหล่านี้ในองค์กรต่างๆ ตั้งแต่ Google ไปจนถึงกองทัพอากาศสหรัฐ ตลอด 30 ปีที่ผ่านมา นักสังคมศาสตร์ได้ทำงานวิจัยจำนวนมากและค้นพบว่า คนทั่วไปมีแนวคิดที่แตกต่างกันมากเกี่ยวกับเรื่องของการให้ การรับ และการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ เพื่อให้คุณเห็นภาพมากขึ้น ผมขอแนะนำให้รู้จักบุคคลสองประเภทที่เป็นขั้วตรงข้ามกันในเรื่องนี้ ผมเรียกคนเหล่านี้ว่า ผู้รับและผู้ให้ครับ ผู้รับ Taker มีลักษณะพิเศษคือชอบเป็นฝ่ายรับมากกว่าให้ โดยให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าความต้องการของผู้อื่น ผู้รับเชื่อว่าโลกใบนี้คือสถานที่ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันแบบปลาใหญ่กินปลาเล็ก และถ้าอยากประสบความสำเร็จก็ต้องอยู่เหนือผู้อื่นให้ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงแสดงความสามารถให้คนอื่นเห็นด้วยการโฆษณาตัวเอง และทำทุกวิถีทางเพื่อให้แน่ใจว่าจะได้รับความดีความชอบจากสิ่งที่ลงแรงทำ แต่โดยทั่วไปแล้ว ผู้รับไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำหรอกนะครับ พวกเขาแค่ระมัดระวังและปกป้องตัวเองเท่านั้น ผู้รับมักคิดว่า ถ้าฉันไม่ดูแลตัวเองแล้วใครจะมาดูแล หากเดวิดฮอนิกมีความเป็นผู้รับมากกว่านี้ เขาก็คงขีดเส้นตายให้แดนนี่เชดเดอร์ โดยให้ความสำคัญกับโอกาส ในการลงทุนของตัวเองมากกว่าความต้องการของเชดเดอร์ที่อยากได้เวลาพิจารณาข้อเสนอให้มากขึ้น แต่ฮอนิกคือขั้วตรงข้ามของผู้รับ เขาเป็นผู้ให้ giver ซึ่งค่อนข้างหาได้ยากในที่ทำงาน คนกลุ่มนี้ต้องการให้ผู้อื่นได้ประโยชน์และชอบเป็นฝ่ายให้มากกว่ารับ ขณะที่ผู้รับสนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง และคิดว่าคนอื่นจะให้อะไรกับพวกเขาได้บ้าง ผู้ให้กลับสนใจแต่ผลประโยชน์ของคนรอบตัว และดูว่าคนเหล่านั้นต้องการอะไรจากพวกเขา อย่างไรก็ตาม ลักษณะของคนทั้งสองประเภทไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองแต่อย่างใด ทั้งผู้ให้และผู้รับไม่ได้แตกต่างกันในแง่ของจำนวนเงินที่พวกเขาบริจาคให้องค์กรการกุศล หรือค่าตอบแทนที่พวกเขาเรียกร้องจากนายจ้าง แต่แตกต่างกันในแง่ของทัศนคติและพฤติกรรมที่พวกเขาแสดงต่อผู้อื่น หากคุณเป็นผู้รับ คุณจะช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับมีมากกว่าสิ่งที่จะเสีย แต่ถ้าคุณเป็นผู้ให้ คุณอาจวิเคราะห์ต้นทุนและผลตอบแทนในแบบที่ต่างออกไป กล่าวคือ คุณจะให้ความช่วยเหลือเมื่อผลประโยชน์ที่ผู้อื่นจะได้รับมีมากกว่าสิ่งที่คุณจะเสีย หรือไม่คุณก็อาจไม่นึกถึงสิ่งที่จะเสียเลยแม้แต่น้อย และให้ความช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ หากคุณเป็นผู้ให้ในที่ทำงาน คุณก็คงพยายามแบ่งปันเวลา แรงกาย ความรู้ ทักษะ และแนวคิดให้กับคนที่อาจได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นให้มากที่สุด เวลาพูดถึงผู้ให้ เราคงอดไม่ได้ที่จะนึกถึงบุคคลผู้ยิ่งใหญ่อย่างแม่ชีเทเรซา หรือมหาตมะคานธี แต่จริงๆแล้ว การเป็นผู้ให้ไม่จำเป็นต้องเสียสละมากมายขนาดนั้นหรอกครับ ขอแค่ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของผู้อื่นด้วยการให้ความช่วยเหลือ ให้คำปรึกษา แบ่งปันความดีความชอบ หรือช่วยสร้างสายสัมพันธ์ก็พอแล้ว พฤติกรรมแบบนี้คือสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปนอกที่ทำงาน งานวิจัยที่จัดทำโดยมาร์กาเร็ต คลาร์ก นักจิตวิทยา จากมหาวิทยาลัยเยลระบุว่า คนส่วนใหญ่จะทำตัวเป็นผู้ให้กับคนที่พวกเขาสนิทสนม ยิ่งถ้าเป็นคู่แต่งงานหรือเพื่อน เราจะเป็นฝ่ายให้ทุกครั้งที่มีโอกาส โดยไม่สนใจว่าเคยให้ไปมากเท่าไหร่แล้ว แต่พออยู่ในที่ทำงาน การให้และการรับกลับเป็นเรื่องที่ซับซ้อนกว่าเดิม แทบไม่มีใครเป็นผู้ให้ หรือผู้รับเพียงอย่างเดียว คนส่วนใหญ่จะทำตัวเป็นผู้แลกเปลี่ยน โดยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาสมดุลระหว่างการให้และการรับ ผู้แลกเปลี่ยนจะยึดมั่นในหลักของความยุติธรรม เมื่อพวกเขาช่วยเหลือคนอื่น พวกเขาก็มักหวังสิ่งตอบแทนเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง ถ้าคุณเป็นผู้แลกเปลี่ยน คุณย่อมเชื่อมั่นในการยื่นหมูยื่นแมว และความสัมพันธ์ของคุณจะอยู่บนฐานของการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์อย่างเท่าเทียมกัน การให้ การรับ และการแลกเปลี่ยน คือรูปแบบพื้นฐานของการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม แต่เส้นแบ่งของพฤติกรรมแต่ละแบบนั้นไม่ชัดเจนและไม่แน่นอน คุณอาจพบว่าตัวเองเปลี่ยนจากพฤติกรรมแบบหนึ่งไปเป็นอีกแบบหนึ่ง เมื่อเผชิญกับบทบาทและความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันไปในที่ทำงาน ไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าคุณจะทำตัวเป็นผู้รับเมื่อเจรจาต่อรองเงินเดือน เป็นผู้ให้เมื่อให้คำปรึกษาแก่คนที่ด้อยประสบการณ์กว่า หรือเป็นผู้แลกเปลี่ยนเมื่อแบ่งปันทักษะความรู้กับเพื่อนร่วมงาน แต่หลักฐานแสดงให้เห็นว่า เมื่ออยู่ในที่ทำงาน ผู้คนจะยึดพฤติกรรมแบบใดแบบหนึ่งเป็นหลัก ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดสิ่งที่พวกเขาปฏิบัติต่อคนส่วนใหญ่ พฤติกรรมหลักนี้จะมีบทบาทต่อความสำเร็จของเรามากพอๆกับความขยันขันแข็ง ความสามารถและโชค อันที่จริงแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างความสำเร็จกับพฤติกรรมการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์นั้น เห็นได้ชัดเจนจนน่าทึ่งเลยทีเดียว ถ้าผมให้คุณเดาว่า คนประเภทไหนมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จน้อยที่สุด คุณจะตอบว่าอะไรครับ ระหว่างผู้ให้ ผู้รับ หรือผู้แลกเปลี่ยน ในแง่ของการทำงาน พฤติกรรมทั้ง3แบบล้วนมีข้อดีและข้อเสีย แต่มีแบบหนึ่งที่มีข้อเสียมากที่สุด เมื่อพิจารณาเรื่องราวของเดวิด ฮอร์นิก คุณอาจเดาว่าผู้ให้คือคนได้รับผลเสียมากที่สุด คุณคิดถูกแล้วครับ งานวิจัยแสดงให้เห็นว่า ผู้ให้มักจะอยู่ตรงจุดต่ำสุดของบันไดแห่งความสำเร็จ แต่ในสาขาอาชีพต่างๆ ผู้ให้จะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเสมอ จริงอยู่ที่พวกเขาช่วยให้คนอื่นก้าวหน้า แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความสำเร็จของตัวเอง ในหมู่วิศวกร คนที่สร้างผลงานได้น้อยที่สุด และมีประสิทธิภาพต่ำสุดก็คือผู้ให้ ในงานวิจัยครั้งหนึ่ง วิศวกรกว่า 160 คนในรัฐแคลิฟอร์เนีย ต้องประเมินการให้และการรับของเพื่อนร่วมอาชีพ ปรากฏว่าวิศวกรที่ประสบความสำเร็จน้อยที่สุดคือคนที่ให้มากกว่ารับ เวลาปฏิบัติงาน พวกเขาจะได้คะแนนต่ำสุดทั้งในแง่ปริมาณงานที่ได้ทำ ในแง่ปริมาณงานที่ทำได้ จำนวนรายงานที่เขียน และจำนวนแบบร่างที่วาดเสร็จ นี่ยังไม่รวมข้อผิดพลาดต่างๆ การเลื่อนวันกำหนดส่งงาน และเงินที่สูญเปล่าไปนะครับ การยอมลำบากเพื่อช่วยเหลือคนอื่น กลับเป็นอุปสรรคทำให้พวกเขาทำงานของตัวเองไม่เสร็จ แบบแผนเดียวกันนี้ปรากฏให้เห็นตามโรงเรียนแพทย์ด้วยเช่นกัน งานวิจัยครั้งหนึ่งได้สำรวจนักศึกษาแพทย์กว่า 600 คนในประเทศเบลเยียม ปรากฏว่าคนที่ได้เกรดต่ำสุดเป็นคนที่เห็นด้วยกับข้อความที่แสดงถึงความเป็นผู้ให้อย่าง ฉันชอบช่วยเหลือผู้อื่น หรือฉันคำนึงถึงความต้องการของผู้อื่น ผู้ให้ยอมสละเวลามาช่วยติวหนังสือให้เพื่อนๆ โดยแบ่งปันเรื่องที่ตัวเองรู้อยู่แล้ว จนพลาดโอกาสที่จะได้เรียนรู้เรื่องที่ยังไม่รู้ ส่งผลให้เพื่อนได้คะแนนดีกว่า คนที่ทำอาชีพพนักงานขายก็เช่นกัน ผมเคยทำการศึกษาพนักงานขายในรัฐนอร์ทแคโรไลนา และพบว่าเมื่อเทียบกับผู้รับและผู้แลกเปลี่ยนแล้ว พนักงานขายที่เป็นผู้ให้ทำยอดขายต่อปีได้น้อยกว่าถึง 2.5 เท่า ของพวกเขา เพราะพวกเขาให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นอันดับแรก จึงไม่ค่อยคะยั้นคะยอให้อีกฝ่ายซื้อสินค้า ในสาขาอาชีพต่างๆ ดูเหมือนว่าผู้ให้จะห่วงใย ไว้ใจ และเต็มใจ ที่จะเสียสละผลประโยชน์ของตัวเองเพื่อผู้อื่นมากเกินไป แถมยังมีหลักฐานบ่งชี้ด้วยว่า เมื่อเทียบกับผู้รับแล้ว ผู้ให้มีรายได้เฉลี่ยน้อยกว่า 14% มีความเสี่ยงที่จะตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมมากกว่าถึง 2 เท่า แถมยังดูน่าเกรงขาม และมีความสำคัญน้อยกว่า 22% ด้วย ถ้าผู้ให้คือคนที่มักจะอยู่ตรงจุดต่ำสุดของบันไดแห่งความสำเร็จแล้ว คนประเภทไหนกันล่ะ ที่จะอยู่บนจุดสูงสุด ผู้รับหรือผู้แลกเปลี่ยน คำตอบคือ ไม่ใช่ทั้งคู่ครับ เมื่อพิจารณาข้อมูลอีกครั้ง ผมก็ได้พบแบบแผนอันน่าประหลาดใจอย่างหนึ่ง นั่นคือ คนที่อยู่บนจุดสูงสุดคือ ผู้ให้เช่นกัน เราได้เห็นกันไปแล้วว่า ส่วนใหญ่แล้ววิศวกรที่สร้างผลงานได้น้อยที่สุดจะเป็นผู้ให้ แต่เมื่อพิจารณาวิศวกรที่สร้างผลงานได้มากที่สุด หลักฐานก็บ่งชี้ว่าคนเหล่านี้เป็นผู้ให้เช่นเดียวกัน วิศวกรในแคลิฟอร์เนียที่ได้คะแนนมากที่สุดในแง่ปริมาณและคุณภาพของผลงานคือ คนที่มอบสิ่งต่างๆให้กับเพื่อนร่วมงานมากกว่าที่ตัวเองได้รับอยู่เสมอ ทั้งนี้จะเห็นได้ว่า คนที่ทำผลงานได้แย่ที่สุดและดีที่สุดล้วนเป็นผู้ให้ทั้งสิ้น ส่วนผู้รับและผู้แลกเปลี่ยนมีแนวโน้มที่จะทำผลงานได้ในระดับกลางๆ แบบแผนนี้ยังปรากฏให้เห็นในอาชีพอื่นๆด้วย นักศึกษาแพทย์ชาวเบลเยียมที่ได้เกรดต่ำสุดมักจะมีความเป็นผู้ให้สูงผิดปกติ แต่นักศึกษาผู้ได้เกรดสูงสุดก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน ตลอดระยะเวลาที่เรียน การเป็นผู้ให้คือเหตุผลที่ทำให้เกรดของพวกเขาสูงขึ้น 11% ส่วนในแวดวงการขาย ผมค้นพบว่าพนักงานขายที่ทำยอดขายได้น้อยที่สุด มีคะแนนเป็นผู้ให้สูงกว่าพนักงานขายที่ทำยอดขายได้ปานกลางกว่า 25% พนักงานขายที่ทำยอดขายได้มากที่สุด ก็มีความเป็นผู้ให้สูงเช่นกัน คนเหล่านี้คือผู้ให้ที่ทำยอดขายต่อปีได้มากกว่าผู้รับ และผู้แลกเปลี่ยนโดยเฉลี่ยถึง 50% นั่นแสดงให้เห็นว่าผู้ให้ครองตำแหน่งต่ำสุดและสูงสุดบนบันไดแห่งความสำเร็จ ถ้าพิจารณาความเชื่อมโยงระหว่างรูปแบบการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับความสำเร็จ ในอาชีพต่างๆ คุณจะพบว่าผู้ให้มีแนวโน้มสูงที่จะเป็นทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ ลองเดาดูสิครับว่า เดวิด ฮอร์นิก จะลงเอยแบบไหน อยากรู้พบกันได้ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ